ใครที่อยู่ออสเตรเลียแน่นอนว่ามักจะได้ยินเสียงไซเรนจากรถดับเพลิงบ่อยๆใจหมดเลยตอนเช้ารถดับเพลิงวิ่งมา
ตก
3-4 คันที่ไหนได้ ตึกฝั่งตรงข้ามไฟอารามค่ะ ใครสงสัยเหมือนบีบองบ้างไหมคะว่าไฟอารามต่อหนึ่งครั้งถ้ารถดับเพลิงออกมาแบบนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ทำการ
เรา
search Google ทันทีเสีย 2,800 ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทย 67,200 บาท
พระเจ้าจอร์จมันแพงมาก
ถ้าอพาร์ตเมนต์ไหนดีหน่อยก็จะมีประกันช่วยเคลมให้นะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ วันที่ 18 เมษายนจากเพจ I Can Education นะคะ
ห้องพัก
นักเรียนไทยโดนไฟไหม้แต่โชคดีที่ปลอดภัยกันทั้งคู่สาเหตุอาจเกิดมาจากไฟฟ้าลัดวงจรหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาตรฐาน
โดย
หรืออาจจะเกิดจากปลั๊กพ่วงนะคะ คิดว่านักเรียนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกันกับบีบองค่ะ เวลานอนก็จะชาร์จแบต iPad แล้วก็มือถือไว้ข้างเตียงค่ะ
บีบองก็แอบ
กลัวอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะระมัดระวังให้เต็มที่บ้านไหนนะคะ สัญญาณไฟ alarm sensitive นะคะบีบองแนะนำให้เอาถ้วยไปครอบมันเลยนะคะ หรือเอาถุงไปครอบมันไว้ไม่ให้ควันเข้าไปค่ะที่บีบองครอบไว้ก็คือจุดที่ใกล้เตาแก๊สที่สุดนะคะ
ค่ะ